สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ไพ่9ไม้เข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็เป็นเดือนที่กังวลใจกับเรื่องงาน 9ไม้นี่ก็คือการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้าย 3เหรียญเข้ามาหานะ ก็อาจจะกังวลใจกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ว่างานที่เราทำเนี่ยรายได้มันแบบน้อยไปไหมนะคะ หรือว่าทำมานานและรายได้ หรือว่าเงินเดือนไม่เคยขึ้นเลยประมาณนี้นะไพ่เดอะมูนนะคะ ก็รู้สึกว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพื่อนก็รู้สึกมีอะไรแปลกๆช่วงนี้นะกังวลวิตกนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้นะคะมีเรื่องของนะความรู้สึกไม่สบายใจได้ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่านะคะ มองว่าไพ่งานยังออกมาสวยอยู่นะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการเริ่มต้นงานเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่เกิดปีมะแมด้วยนะคะ โดยเฉพาะมันมองได้คือ1คนไหนที่เพิ่งโยกย้ายนะคะ มาทำงานที่นี่เพิ่งเริ่มต้นงานที่นี่ใหม่ ขอให้อดทน มองว่าพอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้ว เรื่องของการทำงานต่างๆ จะเริ่มดีขึ้นนะคะ คนไหนนะคะที่นะทำงานประจำอยู่ แต่ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการโยกย้าย แต่กังวลใจว่ามันจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นไหมไพ่การโยกย้ายนะคะเข้ามานะคะ ถ้าเดือนนี้มีเรื่องของความรับผิดชอบที่เพิ่มเข้ามาจากงานเก่า อันนี้มันก็คือการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องงานละ คือเราได้งานใหม่เข้ามาเพิ่ม ได้งานยากๆนะคะ แต่นะถ้าเดือนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ต้องรอดูอีกช่วง 3 เดือนข้างหน้า อาจจะมีการปรับโครงสร้างงานหรือการปรับเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่านะถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร แต่เรื่องของการเริ่มต้นหรือว่าสิ่งใหม่ๆ มันก็เข้ามานะทำให้เกิดโอกาสแน่นอนนะ ฉะนั้นอย่าไปกังวลใจนะ ก็ให้ใส่ใจกับเรื่องงานให้มากหน่อยนะ คนไหนที่กำลังนะคะ มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงาน ถามว่าเดือนนี้เปลี่ยนงานได้ไหม จริงๆไพ่การเปลี่ยนงานเข้ามาแล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องดูในเรื่องของรายได้อะหรือเงินเดือน ถ้าเราจะไปทำงานที่ใหม่แล้วเงินเดือนนะมันส่งผลดีกว่าเดิมให้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเดือนมันน้อยกว่าที่เก่านะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วนะคะ มันน้อยกว่าก็ไม่เป็นไรเราจากไปก็ไปได้นะ แต่ต้องอดทนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รีบร้อนนะ ก็อยากให้ใจเย็นๆนะคะ เพื่อที่จะหางานที่มันดีกับเรื่องของรายได้นะ เราจะได้มีเรื่องของการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะอาจจะมีความอึดอัดกับเรื่องงานบ้าง แต่ว่าเราก็ยังเป็นคนที่เก่งนะ เพราะอิทธิพลของไพ่หกไม้ก็เป็นคนที่มีผลงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของหัวหน้านะ หรือตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังเข้ามาสนับสนุนอยู่ ตำแหน่งเรื่องบริวารหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามาอุปถัมภ์กันนะ หรือเข้ามาช่วยเหลือแหละ ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดี นะคะอาจจะมีปัญหากับเรื่องเพื่อนบ้างนะคะเราก็ไประวังหรือว่าปัญหากับผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจนะคะเราก็ไปรอบคอบโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบหมูอยากจะออกจากงานเหลือทนนะคะเบื่อกับเรื่องงานมากนะคะช่วงต้นเดือนให้อดทนนิดนึงค่ะถ้าเราไปออกในช่วงต้นเดือนเนี่ยเราจะกลายเป็นคนว่างงานไงนะคะฉะนั้นนะคะให้อดทนรอไปจนถึงช่วงกลางเดือนก่อนมันจะมีเรื่องของการทำงานที่ดีเข้ามาทำให้ผลงานก็เกิดความโดดเด่นมากขึ้นหรือถ้าจะเปลี่ยนงานก็นะคะไปดูในช่วงกลางเดือนไปอาจจะได้งานที่ดีนะคะแล้วก็เคลื่อนไหวได้เร็วด้วยนะคะ ฉะนั้นการทำงานในช่วงนี้นะคะถือว่าไพ่งานสวยขึ้นถึง3ใบแต่ต้องอดทนแล้วก็ต้องสร้างผลงานให้มากค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอิทธิพลของไพ่3เหรียญคือเรื่องของรายได้ที่มาจากงานนะถือว่าการเงินนะคะยังเข้ามาเคลื่อนไหวแต่ค่าใช้จ่ายจะมากนะคะแล้วก็เรื่องของ การใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคือไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพนันแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนเรื่องของการเงินต้องระวังแล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านด้วยก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายหรือกำลังเดินเรื่องเอกสารอะไรอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะและบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังปรับ ที่ดินนะคะปรับที่ดินแหละนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแล้วก็ปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความก็ต้องรอบคอบนะมันยังเห็นเข้ามาแบบลางๆบ้างนะคะฉะนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้เราต้องแบบ ละเอียดนิดนึงอย่าให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะไม่งั้นจะกระทบกับเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงนะคะเดือนนี้ไม่ควรจะไปค้ำประกันให้ใครนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะมองว่านะคะเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่ความรักปรากฏขึ้นนะคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่ต้องการการผูกมัดนะคะคนโสดควรที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนและค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ที่อาจจะนะคะ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ใกล้ชิดกันน่ะคือต่างคนต่างมีสังคม นะคะต่างคนต่างมีกิจกรรมของตัวเองเดือนนี้อาจจะต้องกลับมาใส่ใจกันให้มากปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันเติมความหวานกันให้เยอะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหย่าร้างเนี่ยมันยังเข้ามาแหลมๆบ้างในช่วงนี้ นะคะแล้วก็อย่าไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านเขามากนะคะไม่งั้นมันจะกระทบกับเรื่องของครอบครัวตัวเองในช่วงนี้นะคะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องปรับการเติมความหวานกันให้เยอะหน่อยค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะอาการที่เป็นตะคริวบ่อยนี่อาการขาดน้ำนะคะแล้วก็นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรวงอกเต้านมช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีน้ำเหลืองนะคะอาจจะมีปัญหาอาการเป็นแบบผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่าง นะคะมีอาการเจ็บคอนะคะหัวใจความดันนะแล้วก็เรื่องของลำไส้แล้วก็โครงสร้างกระดูกไม่ค่อยดีนะคะอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะเดือนนี้นะคะก็หาเวลาไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดหน่อยค่ะจะทำให้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะยังดูแลหรือฟื้นตัวได้นะคะ แล้วก็นะคะไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีมะแมญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะคะก็ต้องไปเตือนกันด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดนะคะปีมะแมวันอาทิตย์นะคะถ้าอยู่ในอุตสาหกรรมงานนะคะก็คือหมายความว่าอยู่ในอุตสาหกรรม โรงงานเฟอร์นิเจอร์ โรงงานแบบ เครื่องไม้ต่างๆนะคะหรือแม้แต่นะคะอยู่ในโรงงานอาหารนะคะอันนี้มองว่านะเป็นธุรกิจหรือเป็นอุตสาหกรรมที่เรานะไปทำงานขนาดใหญ่อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะแต่ถ้าเราทำงานเป็นพนักงานธรรมดานะคะการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายต่างๆอาจจะเข้ามาด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะหรืออีกในช่วง3เดือนน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องแบบตั้งใจทำงานให้มากหรือเกาะงานให้แน่นนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้มาจากงานแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้างอยากให้ไปควบคุมส่วนเรื่องของความรักมองว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามาบ้างนะคนโสดก็มีดวงนะที่จะพบรักจากการทำงานค่ะหรือคนที่ห่างๆกันไปหรือคนที่แบบคบหากันแบบคุยแบบเล่นๆหยอกๆอ่ะเดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่จริงจังขึ้นมาก็ได้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ยังเป็นความรักที่อาจจะมีความหึงหวงกันมากแต่มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ปรับกันได้ค่ะ เป็นลักษณะของไพ่ที่สิ้นสุดการรอคอยคือบางคนเนี่ยอาจจะวางแผนการแต่งงานนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะถึงเวลาแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือการสร้างครอบครัวนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะจะมีผู้ใหญ่หรือมีเพื่อนเข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะแต่เราต้องเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยรวมถึงนะคะเรื่องของการเงินรายได้ยังเข้ามาอยู่แต่ให้ระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักค่ะอาจจะเป็นเพื่อนกันแล้วขยับความสัมพันธ์หรือแม้แต่อาจจะมีคนแนะนำในเรื่องของความรักมาให้แต่ความสัมพันธ์รักอาจจะต้องแบบศึกษานะคะหรือพัฒนากันไปเรื่อยๆนะหรือเป็นเพื่อนกันไปก่อนน่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักนะที่ยังเป็นคู่ที่ช่วยเหลือกันถึงแม้ว่าจะอยู่เป็นสามีภรรยาหรือว่าจะมีการหย่าร้างแต่ก็จะเป็นคู่ที่ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่แต่ถ้าเรายังเป็นสามีภรรยาเราก็ต้องระวังนะเรื่องของปัญหาครอบครัวนะคะเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจนะหรือปัญหาด้านการเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆแหละที่จะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้ช่วงนี้เราก็ต้องปรับกันให้เยอะค่ะ สุขภาพร่างกายก็ปัญหาโรคเก่าโรคเดิมนะหัวใจความดันแล้วก็เรื่องของลำไส้คนที่เกิดในช่วงวันอังคารถือว่าเด่นนะคะกับเรื่องของการทำงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วรวมถึงคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนกันในช่วงนี้นะคะการเงินนี่รายได้ยังส่งผลดีค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะเดือนนี้อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานนะแต่มองว่าจะมีคนเข้ามานะคะขอพัฒนาด้วยอย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะต้องศึกษากันไปเรื่อยๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะคะแต่จะมีคนอิจฉาหรือมีคนเข้ามายุแยงตะแคงรั่วนะทำให้เรื่องของครอบครัวแตกแยกกันอันนี้ต้องระวังนิดนึง คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะโอกาสหรือการเริ่มต้นหรือการประสานงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่หูหุ้นส่วนนะหรือที่ปรึกษานะคะก็จะเข้ามานะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะเกิดความลงตัวเรื่องของการเงินนะคะถือว่าส่งผลดีค่ะส่วนเรื่องของความรักถือว่าเด่นสำหรับคนโสดนะจะราบรื่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ยังสนับสนุนกันอยู่หรือมีการลงทุนร่วมกันหรือเป็นที่ปรึกษาให้กันนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีต้องระวังปัญหากับเรื่องงานความขัดแย้งนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยมากๆกับเรื่องของการทำงานด้วยถูกกดดันต้องทำงานดึกมากขึ้นนะคะหรือได้รับความรับผิดชอบหรือแก้ไขปัญหาตลอดทั้งเดือนเลยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงานบ้างหรือต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ลดเรื่องของความขัดแย้งลงส่วนเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายเยอะนะมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะฉะนั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆต้องระวังค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ต้องระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันนะคะสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ขยันมากๆนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่คล่องแคล่วว่องไวกับเรื่องของการทำงานนะคะหรือการลงทุนด้วยถือว่านะคะเป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดีหรือกดโอกาสเพียงแต่ว่าเรื่องของการนะคะเคลื่อนไหวกับเรื่องงานนะคะเรื่องธุรกิจต่างๆต้องระวังอย่าไปล้ำเส้นนะคนที่มีอิทธิพลละกันอันนี้ให้ระวังแล้วก็ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะส่วนเรื่องของรายได้ในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นเดือนที่รายได้ดีค่ะเพราะเป็นคนขยันนะคะรายได้จะเข้ามาค่อนข้างมากแต่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนด้านการเงินนะคะฉะนั้นนะคะยังต้องระวังกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนอยู่ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาพัวพันค่ะแต่จะเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็จะเป็นความรักที่มีความลึกซึ้งกันได้อย่างรวดเร็วเลยนะแต่ยังไม่ใช่รักแท้ฉะนั้นคนโสดนะคะต้องระวังค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีปัญหากันนะคะอาจจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากนะคะหรือว่าคู่ครองคนรักอาจจะนอกใจด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องแบบปรับในเรื่องของความรักกันให้มากหน่อยในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นี้อย่าขับรถเร็วนะมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุหรือการมีปากเสียงระหว่างขับรถได้อะนี่ต้องแบบควบคุมอารมณ์นิดนึง คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นนะแต่ว่าความรับผิดชอบหรือแรงกดดันยังมากแต่ขอให้อดทนค่ะมองว่ายังคุ้มค่ากับความเหนื่อยส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานแต่ค่าใช้จ่ายจะมากรวมถึงเดือนนี้ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะจะต้องปรับการสุขภาพร่างกายด้วยต้องดูแลค่ะโดยเฉพาะนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมือนะคะหรือว่าอาการปวดข้อกระดูกต่างๆนะหรือโครงสร้างกระดูกอาจจะอักเสบนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานยังไงก็เกิดโอกาสนะคะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการประสานงานเกิดขึ้นหรือมีการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานนะคะเราก็ต้องพยายามทำงานให้ตรงเป้าหมายนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวนะคะได้ดีส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างคือบางคนอยู่ในช่วงที่จะแต่งงานเนี่ยนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายส่วนตัวด้วยนะคะการเสริมความงามต่างๆนะก็อาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะก็ให้ไปควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะคะแล้วคุณสุภาพสตรีนะคะจะเป็นนะคนที่เข้ามาควบคุมเรื่องของการเงินในช่วงนี้ค่ะฉะนั้นเราก็ต้องแบบระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือถ้ามีปัญหาเรื่องของสัญญาเอกสารอะไรนะคะกับคุณสุภาพสตรีก็ต้องตรวจสอบให้ดีนิดนึงค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาขอพัฒนาค่ะแต่ยังเป็นเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัวนะคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะมันจะเป็นลักษณะความรักที่ตกกระไดพลอยโจรน่ะฉันอาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึงเพราะว่าเรื่องของความรักนี่มันต้องอยู่กันด้วยเรื่องของความรู้สึกถ้าเราแบบเริ่มต้นจากผลประโยชน์การเงินนะคะมันก็จะเป็นความรักที่ไม่ยืนยาวนะฉะนั้นในเรื่องของการเงินสำคัญก็จริงแต่เรื่องของความรักเรื่องของความรู้สึกนี้ก็สำคัญเหมือนกันเผอิญว่าถ้าคนที่เข้ามานี่เขาแบบเปย์เยอะมากแต่เขาไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของเราเลยจะทำอะไรกับเราก็ได้นัดแล้วก็ไม่มาตามนัด ทิ้งทิ้งคว้างๆเวลาต้องการก็เรียกมานะคะแล้วก็ใช้จ่ายเงินหว่านเงินให้เรานะถ้าเราทนได้นะคะก็ทนไปนะแต่ถ้าเราทนไม่ได้นะคะเราก็ต้องระวังค่ะความสัมพันธ์แบบนี้จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็เป็นความรักที่จะมีปัญหากันนะคะฉะนั้นอาจจะต้องปรับนะคะหรือว่าต้องพยายามนะคะ ดูแลหัวใจกันและกันด้วยในช่วงนี้ค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของโรคหวัดภูมิแพ้ค่ะแล้วก็อาการปวดกระดูกปวดต้นคอนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ